ครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์จังหวัดสุพรรณบุรีของเราก็ เรื่องท่องเที่ยวเรื่องกีฬานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ มีความยินดีนะครับที่ ส่งเสริมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องสุขภาพ นะครับต่างๆนี่นะครับก็ยินดีนะครับกิจกรรมการปั่นจักรยาน แล้วก็ ทำบุญทำกุศลด้วยนะครับ
กับเรียนท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณท่านประธานชมรม ท่าน หน่วยงานภาครัฐเอกชนที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสื่อมวลชนนะครับการที่ เราเองร่วมไม้ร่วมมือบูรณาการกันระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องสื่อมวลชนของเราเนี่ยจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกีฬาเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนหรือการรักษาหรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประการสำคัญก็คือเป็นการส่งเสริมกิจกรรมให้เรา สามารถที่จะใช้จักรยานในการ เป็นพาหนะในการเดินทางถ้าเมืองของเรานี่ทั้งเมืองเนี่ยใช้จักรยานกันเนี่ยปัญหาโลก โลกร้อนปัญหาโลกรถติดอะไรต่างๆในการจราจรก็จะดีเป็นเมืองสีเขียวเนี่ยนะครับ
ปีนี้นะครับพิเศษนะครับว่าเรามีอีกหนึ่ง option ให้กับสำหรับ นักปั่นจักรยานนะครับ ปีนี้เราจะใช้เป็นชิปจับเวลานะครับ ชิปจับเวลาชิปตัวนี้นะครับ เมืองนอกใช้สำหรับงานจักรยานโดยเฉพาะนะครับ นะครับ ปีนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จะใช้ชิปอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้น นะครับ ความผิดพลาดอยู่แค่ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนั้นนักกีฬาทุกคนนะครับ จะได้รับชิปตัวนี้ไปแล้วจะมี record ของตัวเองออกมาว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ชิปอันนี้ใช้ในการแข่งขัน MotoGP ด้วย นะครับ ใช้จะเป็นจานเรดาร์เช็คทั้งหมด ทั้งหมด แปด จานนะครับ เช็ค อย่างนั้นเข้ามาเป็นกลุ่มให้กลุ่มหนึ่งแพ็คกัน ยี่สิบ คัน ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการตัดสิน แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่จะมีพิเศษก็คือเป็นกล้อง ใครดู Tour de France จะเห็นว่าตรงหน้าเส้นนะครับ มันจะมีระบบว่าเป็นเส้นเซ็นเซอร์ ใครเข้าก่อน ใครเข้าทีหลัง นะครับ ปีนี้ใช้แบบนี้ด้วยนะครับ เป็น option ให้นะครับสำหรับเพื่อความ อะไรนะครับ เพื่อความเสมอ เพื่อความประสิทธิภาพในการตัดสิน